เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Zeven Knight เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Unturned นะครับผมหรือว่า Unturned นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมโปรดปรานมาทุยโปรดปรานมานานนั่นเองนะครับผมคือว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมที่ผมแบบอยากเล่นมานานและอยากเล่นตั้งแต่สมัยนู้นเลยสมัยตั้งแต่ผมเป็นเด็กกระโปรงเลยนะฮะซึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะฮะมาสานฝันวัยเด็กกันถือว่าตอนนั้นผมดูใครวะผมดูลุงพีนะครับผมซึ่งลุงพีก็เล่นไปเล่นเกมนี้เนี่ยไปประมาณ สามสี่ อี พี หรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะครับผมก็อยากเล่นมากเลยนะฮะโอเคไปเริ่มกันเถอะเอ้ยมีแบบเซิร์ฟเวอร์ด้วยวะเอาเป็นว่าวันวันหลังผมยังไม่เล่นเซิร์ฟให้ดูกันแล้วกันนะวันนี้แบบเรายังไม่ได้โหลดทรงโหลดเซิร์ฟยังไม่ได้แบบเรียนรู้ทุยยังไม่ได้เรียนรู้อะไรกับเกมนี้มามากมายนะฮะซึ่งเราไปเล่นกันเถอะในออฟไลน์คืออะไรวะนะช่างเถอะมีหลาย map ด้วยนะดูทรงอ่ะเออผมจะเล่นเป็น map ไหนดีเล่นเป็น map นี้เลยแล้วกันโอเค Play offline มาโอเคตอนนี้เราเกิดอยู่ไหนเนี่ยเกิดมาก็ค่ำเลยจิลูกมุมมองที่สามได้ด้วยโอ้ยเฮียซอมบี้นะเราต้องย่องไปเราต้องย่องไปเอ้นี่มึงอย่าเห็นกูนะลาลาลาพอจะมีปืนให้สักกระบอกสองกระบอกหรือเปล่าอะไรวะน่ะเชี่ยไฟฉายเราย่องอยู่ปะเนี่ยโอเคเบาเข้าไปเบาเบาเบาพวกเชี่ยนี่มันไม่รู้อะไรหรอกเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูไปแล้วจังหวะนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูตกใจหมดไอ้เย็ดแม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบวกแม่งบวกแม่งมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้หลายหลายตัวเกินเฮ้ยโอ้เชิดโอ้โอ้วิ่งก่อนจังหวะนี้ เอ้าเชี่ยเหนื่อยมึงเหนื่อยด้วยเหรอกูโดนตบเฮ้อไอ้เชี่ยพวกซอมบี้เวนในสัตว์มันเกิดอยู่ไหนเนี่ยมีแมปให้ดูด้วยเดี๋ยวนะมันคุ้นๆในเชี่ยที่เดิมมั้ยเนี่ยแต่ย่อเราเราต้องย่อไปเชี่ยมึงไม่มีแบบไม่มีปงไม่มีปืนให้กูเลยเหรอมาถึงแบบมึงให้กูแบบว่าเอาหมัดแลกกับซอมบี้เนี่ยนะว่าไปแล้วอะไรวะเนี่ยเออกดกระเป๋ากด G ใช่ไหมมันคือร้านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้เชี่ยนั่นทำไมเรืองแสงได้มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอไอ้สัตว์เฮ้ยเชี่ยนั่นมันมองเราอยู่อะอย่าใช่นะ มีปืนปะวะ ไอ้เชี่ย flashlight มีแต่ไฟฉายเนี่ยนะมึงไม่มีอาวุธให้กูเลยเหรอโอ้โหเลยดูแม่งเต็มไอ้สัตว์ดูตำรวจแม่งกลายเป็นซอมบี้ไอ้เหี้ย โอเคเราต้องค่อยๆย่องไป เฮ้ยผมว่าในสถานีตำรวจแม่งแม่งต้องมีปืนแน่เลยว่ะเราต้องค่อยๆไอ้เชี่ยผมว่าผมตายว่ะไอ้เหี้ย กูจะเอาไงดีวะเนี่ยไม่ไปดีกว่า อย่ามันจะเห็นผมปะวะ มึงอย่านะไอ้เชี่ยนี่ มึงอย่านะ ตรงไหนมึงมีอาวุธบ้างปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมีบ้านหลังไหนไม่มีอาวุธวะโอเคบ้านหลังนี้อุ้ย เชี่ยซอมบี้อีกแล้วมึงมีทุกที่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย ค้อนใช่ไหมไอ้เชี่ยแม่งเข้าไปไม่ได้ด้วยถอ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 ยต้องถอยแล้วจังหวะนี้เชี่ยผมต้องเข้าไปหลังบ้านเพื่อที่ที่จะไปเอาค้อน ดูไอ้เชี่ยนี่มึง มึงมานอนทำไมตรงนี้วะอย่า อย่าเชียวนะ อย่าวิ่งมาเชียวนะ โอเคเฮ้ย เฮ้ยมีพยาบาลด้วยหมอบกันจังหวะนี้ ฮันแน่มึงไม่เห็นกูละเซ่ มึงไม่เห็นกูละเซ่ มึงคือเข็มฉีดยาไอ้เหี้ยกูนึกว่าค้อนไอ้สัตว์โอ้โหแล้วมึงไม่มีอาวุธให้กูเนี่ยนะสุดยอดไปเลยขอมีดสักเล่มก็ดีเพื่อนโอเคกูไปที่อื่นก็ได้กูจะหาแบบ หาอาวุธมาแล้วซอมบี้พวกเหี้ยนี่แม่งไล่ไม่หยุดด้วยนะ อุ้ยกูไม่ฟาร์มก็ได้เหี้ยไปหาที่อื่นดีกว่าผมรู้สึกว่าแถวนี้แม่งไม่ปลอดภัยเลยดูเชี่ยนี่แม่งหมอบในพุ่มหญ้าไอสัตว์มึงคิดว่ากูจะไม่เห็นเหรอ โอเคถ้าผมวิ่งมันจะไม่แตกตื่นเลยใช่ไหมโอเคกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเราเจอบ้านหวังว่ามึงจะมีแบบดาบซามูลงซามูไรให้กูสักอันบ้างนะ โอ้โหแล้วดูซอมบี้ไอสัตว์เฮ้ยมึงอยู่ทุกที่เลยเหรอ โอ้โหแล้วดูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวโอ้โหบ้านสองหลัง บ้านสองหลังมึงอยู่เป็นขโยงขนาดนี้เลยเหรอพ่อมึงเถอะไอสัตว์เดี๋ยวเราเราจะเอาซอมบี้ตัวนี้ก่อน ลากมันมาฆ่า มาดิอุ้ย มาดิครับมาดิครับซัดหน้าซัดหน้าไปหนึ่งที โอเค โอเคแดกยาก่อนไม่ไม่แดกน้ำก่อนแดกไงวะ โอเคอะ เดี๋ยวนะมันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะหลอดตรงนี้มันคือเชี่ยอะไรเนี่ยกูจะตายเปล่าวะ ไอ้เชี่ยแดกน้ำมั่วกูจะตายเปล่าเนี่ย โอเคเราจะเข้าไปโรงเขาเรียกว่าโรงอะไรวะโรงเชี่ยอะไรสักอย่าง มีซอมบี้เชี่ยนี่โอเคฆ่าแม่งก่อนแล้วกัน อุ้ย มึงวิ่งเหมือนหมาเลยไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ย มามาก็มาดิครับไอ้เชี่ยแม่งเกือบตายไอ้สัตว์มันจับเราได้ด้วยเหรอใช้ปฐมพยาบาลแป๊บ โอเค ได้อยู่นะครับได้อยู่นะนะย่องไปย่องไป เฮ้ย มันคือเชี่ยแล้วนะมึงอย่าบอกนะคือช็อกโกแลตไอสัตว์ แล้วนี่คืออะไร เก็บมาก่อนแล้วกัน มีแต่เชี่ยอะไรไม่รู้อุ้ยมีลูกกระสุนด้วย ก้อนหินเหรอ ใช่ไหมอันนี้น่าจะกระสุนอันนี้คืออะไรก้อนหินเหรอก้อนหิน <laughs> ไอ้เชี่ยก้อนหินเหรอวะเนี่ยอ๋อมันเป็นซีดไอสัตว์กูนึกว่าก้อนหินเดี๋ยวเดี๋ยวถือมือเปล่าไงวะในห้องนี้มึงคือมึงไม่มีอาวุธให้กูเลยเหรอ นี่คืออะไรโอ้เคียวไอสัตว์กูเจอแล้วก็มาก็มาดิครับ ทุกคนเห็นไอเชียนั่นไหมอุ้ยสองตัวด้วยวะผมจะลากแม่งมาฆ่า อันแน่ อันแน่ไอสัตว์มีรู้มีรู้ไอเหี้ยมีรู้ รู้เหรอไอสัตว์สับหัวแม่งเป็นคลิปเอ้ยตายยากจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮัลโหล มึงมาทำไมคะเอ้ยมีสตันด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยโคตรเท่ไอสัตว์ไอเชี่ยแม่งเคียวนี่แม่งมีแบบสตันซอมบี้ด้วยโคตรเท่นะนะเราได้เสื้อมาเอ่อเสื้อผ้าผมอยู่ไหนวะเสื้อผ้าอ๋อเก้าสิบแปดโอเคเปลี่ยน ตัวนี้ทิ้งไปกางเกงเหลือหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือคุณภาพมันใช่ไหม ไม่รู้แหละ เราลุยกันต่อ เฮ้ยทำไมภาพมันซีดๆไปวะเดี๋ยวผมคิดเองเคกูจะฆ่าแม่งหมดเลยซอมบี้เชี่ยนี่ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิก็มาดิครับเออก็มาดิครับไหนอีกตัวไหนอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมภาพมันซีดวะหรือผมกำลังจะตายเนี่ย มาดิครับ มาดิครับมาดิครับเออมึงไม่ต้องวิ่งเข้ามาเลยซอมบี้ตัวไหนก็มาเอ้า งงไอสัตว์งงเอาเอาเดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนกูจะตายเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยเชี่ยตัวสั่นแดกยาไป เอ่ะทำเชี่ยอะไรได้วะเนี่ยมีเชี่ย อะไรแดกแดกไปก่อนอ่ะ โอเค โอเคแดกยาก่อนไม่ไม่แดกน้ำก่อนแดกไงวะ
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
โอเค คุยแล้วกูตายสัตว์โอ้โหกูได้มาเกิดใหม่ไอ้เหี้ย กูสาได้เคียวเทพๆนั่นแม่งหรือว่าเป็นเพราะผมแดกน้ำเชี่ยนั่นวะไอ้เหี้ยไม่น่าเลยกูกำลังฆ่าซอมบี้ได้แท้ๆไอ้สัตว์แถมได้เคียวมาหาโหดด้วยโอ้โหมันเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์มึงเล่นยากชิบหายเลยยันลูก แล้วกูจะไปหาเคียวนั่นได้ที่ไหนแล้วดูแม่งไอ้แต่บ้านแต่ละหลังมึงมีซอมบี้อยู่กันเต็มเลย ไอ้เชี่ยนี่มึงดูโอ้โหแม่งคานเป็นหมา ถ้าเกิดมันได้ยินเสียงผมวิ่งเนี่ยแน่นอนครับแม่งแห่มาเป็นขโยงไอ้เชี่ย เฮ้ยมันคือเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะฆ่าซอมบี้ตัวเชี่ยนี่ก่อน นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วซัดหน้าซัดหน้าซัดหน้าแม่ง ตายตายเฮ้ยผมว่าเล่นแบบนี้ได้อยู่นะแบบล่างแม่งมาฆ่าทีละตัวอะไรเงี้ย โอเคเฮ้ย มันแรงปะวะคืออะไร โอ้โหไอสัตว์กระถางชิบหัวแม่งแถวนี้ไม่มีซอมบี้แล้วใช่ไหม โอเคกูฆ่าเชียนี่แม่งก่อน สับ สับหน้าสับหน้าอุ้ยสตันได้ด้วยว่ะ สับหน้า สับหน้า สับหน้าแม่งไอสัตว์ดอบเชือกเนี่ยนะซอมบี้มึงมีเชือกติดตัวไอสัตว์โคตรเชี่ยเลย ไอเชี่ยนี่คือลายต่อไป สับแม่งก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเอ้างงงงไอสัตว์งง งงไปดี งงไปดีงงไปดีเฮ้ยผมโหดเหมือนกันเนี่ยย่อก็ย่อเดี๋ยวแม่งได้ยินพอเจอมันคืออะไรวะเนี่ยแม่งเหมือนนมเลยเฮียไม่เชื่ออะไรไม่รู้กูไม่แดกเลยกันไอสัตว์แดกมั่วแล้วแม่งจะตายเหมือนตอนนั้นโอเคแถวนี้ไม่มีซอมบี้เนาะไม่มีคือเฮียแล้วแม่งอยู่หลังบ้านไอเฮีย อันแน่วิ่งออกมาซะด้วยมึงไม่ปีนรั้วมาง่ายกว่าไอสัตว์ เอาแล้วแม่งไปไหนวะ เอ้า มึงเอ๋อไอเฮียนี่มึงเอ๋อมึงเอ๋อไอเฮียเอ๋อไอสัตว์ เอาไปหนึ่งดอก ดอกเฮียอะไรแล้วเนี่ยแม่งเป็นเฮียอะไรไม่รู้ลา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  ซอมบี้พวกโง่ไอสัตว์ทำไมผมเห็นเขาเล่นแบบมันมีปงมีปืนมีดาบเฮียอะไรเยอะแยะทำไมกูเล่นมันไม่มีไอสัตว์ กูจะฆ่าซอมบี้นี้ได้มั้ย เอาไป หนึ่งชึบ สองชึบสามชึบไม่ต้องเดินมึงอะฮ่าเจอพลังแห่งการสตัน เจอหนุ่มเฮียนี่อีกแล้วมันคือเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วไม่มีเฮียอะไรเลยไปดีกว่าแถวนี้มีร้านปืนไหม ผมรู้แล้วเราต้องไปร้านปืนมันถึงจะมีปืนโอ้ร้านเสื้อผ้าไอ้สัตว์เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า ปื๊บกระเป๋าใส่ของไอ้เหี้ยเก็บของได้เยอะเลยทีนี้มีอะไรเนี่ยกางเกง เจ็ดสิบแปดโอเคเปลี่ยนเลยแล้วกัน อะ ฮะใส่ดิโอเค ทิ้งไป เชี่ยในนี้มึงยังมีซอมบี้อีกเหรอเฮ้ยกระเป๋าไอ้เชี่ยกระเป๋าที่ดีกว่านี้ผมต้องคายเชี่ยนี่ก่อน ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย มาดิ มาดิเลือดสาดกระจายเฮ้ยดอกค้อนด้วยว่ะค้อนแม่งสตันได้ปะวะโอเคไม่เป็นไร เก็บกระเป๋านี่มา แล้วก็ใส่นี่เชี่ยของอย่างเยอะเสื้อกากากไอ้เหี้ยมีหมวกด้วยใส่หมวกไป ผมต้องฆ่าผู้เชี่ยนี่ว่ะ แป๊บนะ อุ้ย อุ้ยเชี่ย มึงวิ่งเร็วจังวะ อีตาย ตายไปซะไอสัตว์ ลก หุ เฮ้ย ดอบเชียนี่อีกแล้ว เดี๋ยวนะมันมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ อ๋อหมดแล้วไอสัตว์นึกว่าเหลือตัวหนึ่ง อันแน่ แม่งในร้านพิซซ่ายังมีซอมบี้เฮีย ตายซะมึงอะ ตายซะมึงอะไอ้เหี้ย มีโค้กไอ้เหี้ยไม่ใช่โค้กดีโคล่าทุยโคล่ามันคืออะไรวะเนี่ยเงินเหรอโอ้โหในร้านพิซซ่ามึงไม่มีพิซซ่ามึงเสือกมีขนมเฉยเนี่ยนะเอ้ยเดี๋ยวนะ คืออะไรวะ chicken เหี้ยอะไรสักอย่างเก็บมาก่อนเจอซอมบี้อีกแล้วผมรู้สึกว่าผมหมั่นไส้กับซอมบี้พวกเหี้ยนี่มากมันฆ่าผมหลายครั้งมาก กูจะฆ่ามึงคืนไอ้สัตว์มาดิ มาดิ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 ตายไปซะไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายแหละโอเคมีขนมปังมีไฟฉายอีกแล้วมีทุกที่เลยนะไฟฉายเนี่ยมีเสื้ออะไรวะน่ะคืออะไรวะไม้ตีกอล์ฟไอสัตว์แดกขนมปังไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวสถานะเขียวๆแม่งปุ่มทำไมมันลดวะไอสัตว์แสดงว่าไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ต่ำๆแม่งแดงไม่ได้เหรอทิ้งไปละกันเดี๋ยวกูตายเฮีย ยิ่งไม่มียารักษาอยู่ด้วยแดกโคล่าไปโอเคเต็มร้อย ก็มีอะไรวะน่ะ อะไรวะเยสเราได้เกาะมาด้วยว่ะใช่ไหมเกาะใช่ไหมเกาะแหละ มีกล้องส่องทางไกลด้วยยลูก นี่แม่งส่องอย่างไกล ซอมบี้เหรอเดี๋ยวเจอพลังแห่งค่าเหล็ก ตูมโอ้ยเชี่ยนี่ไม่สตันวะ นี่ตายสัตว์โอเคเฮ้ยปืน โอเคเรามีปืนรีกระสุน กระสุนไม่มีเหรอ อ้าวแล้วมึงทิ้งกระสุนหาพี่มึงอะไอ้สัตว์ กระสุนมีแม็กเดียวเองเหรอรู้สึกว่าถ้าผมยิงปืนเนี่ยนะซอมบี้มันแห่กันมาทั้งเมืองเนี่ยเลยจากประสบการณ์ที่ผมดูหนังซอมบี้มามันจะไวต่อเสียงหรือเปล่าวะ เนี่ยเจอปืนอีกแล้วเฮ้ยเลือดผมลดไวเฮียต้องหาอะไรแดกก่อนเช่นอะไรเนี่ย กินไปก่อนแล้วกัน โอเค อุ๊ยวัวมึงมาทำเฮียอะไรตรงนี้แล้วไหนร้านกันไว้เฮียร้านปืนอะ นี่ร้านแบงค์ เอาเชี่ยนี่ ตาย อุ๊ย เชี่ยเกือบโดนกัดแล้ว มาดิ มาดิโอ้โหขามึงเดินไม่ได้มึงก็ยังจะมาอีกเนาะไอ้เชี่ยนี่ ไปตายซะสู่สุคติ เอาเชี่ยตายยากจังมา มึงจะอืดเกินไปนะไอ้เฮียนี่โอเคเฮ้ยผมกดอะไรวะเฮ้ยมันคืออะไรอะ ค้อนอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมีดไอสัตว์ดาบ ผมต้องฆ่าไอ้สองตัวนี้ว่ะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลกูวิ่งก่อนแล้วกัน ฮัลโหลเอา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 กูหยุดทำเหี้ยอะไรเนี่ย